สวัสดีครับ สวัสดีครับ วันนี้เราจะมาพูดเรื่อง จู๋โดนตัดนะครับ ก่อนอื่นผมขอเสียใจกับ พี่ผู้ชายท่านหนึ่งซึ่งโดนภรรยาตัด เจ้าโลกนั่นเองครับผม วันนั้นผมเปิดมาแล้วเพื่อนๆแชร์ผมก็เข้าไปดูว่า เฮ้ย มันไม่ได้นะเว้ย ตัดอย่างนี้ไม่ได้นะเว้ย คือผมเห็นแบบแรกอะนะ ไม่กล้าดูอะครับ มันรู้สึกเสียวเสียวท้องน้อยอะ เสียวแบบเชี่ย ถ้าเป็นผมนะ ผมคงอยู่บนโลกนี้ต่อไปไม่ได้แล้วล่ะว่า คือเราโตมาด้วยกันนะครับ เราเจริญเติบโตมาด้วยกันนะ วันหนึ่งตอนเช้าทุกเช้าเนี่ย เขาจะมาร้องเพลงชาติทุกเช้า แล้ววันหนึ่งผมตื่นมาเนี่ย คำไปหาน้องเขาแล้วไม่เจออย่างเงี้ย มันรู้สึกแย่นะเว้ย แย่มากๆ <laughs> อันนี้ผมไม่ได้ต่อว่าคุณผู้หญิงนะครับ คุณผู้หญิงก็อาจจะมีเหตุผลของเขา แต่ผมจะมาขอร้องแทนผู้ชายทั้งประเทศทั้งโลกเลยก็ได้นะ ถ้าเกิดในกรณีอย่างเงี้ย ขอร้องละ อย่าตัดเลยนะ ถ้ายังรักกันอยู่นะ อย่าตัดเลย ช่วย ถ้า ยังไงอะ ฆ่าผมดีกว่า <laughs> คือเอาค้อนทุบก็ได้ วางยาก็ได้ เอามีดแทงตรงขั้วหัวใจเลย หรือว่าตัดแขนก็ได้ ตัดนิ้วก็ได้ ตัดแขนเงี้ย อย่าตัดอย่างนั้นเลยอะ คือผม ความรู้สึกผมถ้าเป็นผมนะ มันอยู่ไม่ได้เว้ย แบบเคี้ยว แล้วจะฉี่ยังไงอะ แล้วแบบต้องต่อท่อใช่ไหม หรือว่า มันสูญสิ้นความเป็นชายนะ อันนี้มันเป็นอวัยวะหนึ่งที่แสดงถึงความเป็นชายนะ ผมมาขอร้องแทนผู้ชายทั้งประเทศอะ ขอร้องละ ว่าอย่าตัดเลย ฆ่าแทนเถอะ <laughs> นะ ก็บอกคุณผู้ชายนะ รู้จักวางแผนดีๆ อย่าให้เขาจับได้ ถ้าเขาจับได้ ไม่ตัดไม่รู้นะ โอเคครับ จริงๆแล้วมันไม่ใช่เรื่องฮา ไม่ใช่เรื่องฮา เฮฮาปาร์ตี้อะไรนะ แต่รู้สึกว่ามันเลวร้ายอะสำหรับผู้ชายนะ ถ้าเป็นผู้หญิงก็เปรียบได้ว่าโดนอะไรอะ โดนตัดนมอะ นมตื่นเช้ามาแล้วนมไม่มีอย่างเงี้ย หรือว่าตันอะ อะไรอย่างเงี้ย ขอโทษนะ <laughs> นะ จะได้เข้าใจว่า อยู่ไม่ได้อะ ไงอยู่ไม่ได้นะครับ ขอร้องผู้หญิงนะ ไหว้อะ ช่วยฆ่าเลยดีกว่า โอเคครับ <laughs> ก็มาทักทายไปเท่านี้ครับผม แล้วก็เอาอะไรที่มันเครียดๆมาเล่ากัน เล่าสู่กันฟังครับผม คอมเมนต์ได้ครับใต้คลิป แล้วก็ช่วงนี้หายๆไปนะ <laughs> ไม่ได้ไปไหนครับ ร้อน ร้อน แล้วแบบ ร้อนมากๆ นครปฐมร้อนมากๆ 42 43 องศากลางวันน่ะ โอ้โห แย่ โอเคครับ ก็ดูแลสุขภาพด้วยครับ ก็ออกแดดก็ทาครีมกันแดด แล้วก็ดื่มนมออกกำลังกายนะครับ โอเคครับ วันนี้ผมมาส่งเขานอนเลยนะ ขอร้องนะ อย่าตัดเลยขอร้อง บ๊ายบาย